ถ้าเกิดสมมุติว่ามีลูกสาวมาถามว่าเออพ่อพ่อ Kubernetes มันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ เราจะเล่าเรื่องให้เด็กฟังยังไงนะคะ มารู้จักกับ Kubernetes กันนะคะ ก่อนอื่นเลย Kubernetes คืออะไร Kubernetes นี่คือตัวย่อคือ เค แปด เอส นะคะ ก็เรื่องสนุกๆก็คือที่มันชื่อว่า เค แปด เอส เพราะว่าระหว่างตัว K ถึงตัว S เนี่ยค่ะ มีตัวอักษรอยู่ แปด ตัว นับนับตรงกลางค่ะ ได้ แปด ตัว ก็จะใช้วิธีการย่อแบบทหารเรือนะคะ ก็เป็น เค แปด เอส อันนี้เป็นทหารเรืออเมริกัน ค่ะ ส่วนเรื่องนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นการ์ตูนจาก ซี เอ็น ซี เอฟ ก็คือ Cloud Native Compute Computing Foundation นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอ้างอิงวิธีเอ่อ Intro to Kubernetes จากจากในเว็บนี้ค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องประมาณว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีลูกสาวมาถามว่าเออพ่อพ่อ Kubernetes มันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ เราจะเล่าเรื่องให้เด็กฟังยังไงนะคะ ค่ะ แล้วก็ มาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากมีตัวละครตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Phippy เจ้าตัวยีราฟสีเหลืองตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า Phippy นะคะ เมื่อก่อนมันจะเป็นชื่อที่พ้องเสียงกับ พี เอช พี ค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ มันจะเมื่อก่อนเขาก็จะบอกว่าเวลาใช้ พี เอช พี เราก็ต้องไป host อยู่รวมกับ share host อื่นๆ ใช่ไหมคะ แล้ว Phippy เนี่ยค่ะ ก็จะรู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัย เพราะว่าจะต้องมาอยู่กับใครก็ไม่รู้ รู้สึกแบบมีอันตรายรอบตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลย ซึ่งอ่าอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างค่ะ การ environment นะคะ ของ พี เอช พี เราเวลาเรารันนะคะ มันก็คือแอปของมันเนี่ยแหละค่ะ จะต้องอยู่กับเว็บเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็มีไฟล์ที่ชื่อว่า index dot พี เอช พี นะคะ ที่เข้าไปในเว็บเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ ในการที่เขาต้องใช้ในการรัน อ่ะมาแล้ว เจ้าปลาวาฬของเรา ปลาวาฬของเราเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นตัวแทนของ Docker เจ้าปลาวาฬตัวเนี้ยเขาก็มาบอกว่า อ่ะ Phippy เราสามารถมารันในคอนเทนเนอร์ได้นะ เราอยู่ในคอนเทนเนอร์แล้วเราก็จะมีความสุข โอเค Phippy ก็บอกว่า โอเค Phippy ย้ายของมาลงกล่องแล้ว เป็นคอนเทนเนอร์ของ Phippy ก็ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ลอยอยู่กลางทะเลอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าแบบไม่ได้คุยกับใครลอยอยู่กลางทะเล ตรงนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของคอนเทนเนอร์นะคะ ว่าคอนเทนเนอร์เนี่ยค่ะจะเป็นตัวที่มาห่อหุ้มระหว่างเว็บเซิร์ฟเวอร์กับตัวตัวไฟล์โปรเจกต์ของเราเนี่ยค่ะ หุ้มเอาไว้ทั้งหมดนะคะ ก็อย่างที่เห็นในตัวอย่างใน demo ของ a d p e r ก็บอกว่าทุกอย่างมันสามารถรันและห่อหุ้มในคอนเทนเนอร์ได้หมดเลย แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาอยู่อย่างเช่นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการสเกลของเราล่ะ ต้องการทำ load balancing ต้องการจัดการเรื่อง network อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ยังมีการจัดการเรื่อง Data อีกว่าจะเก็บ Data ไว้ที่ไหน คอนเทนเนอร์หนึ่งคอนเทนเนอร์เนี่ย บางทีอาจจะไม่พอสำหรับบาง use case นะคะ เนี่ยค่ะวันหนึ่งก็มีกัปตันคูปวิ่งมา กัปตันคูปก็วิ่งมาบอกว่า เออ จนพอพอ Docker เจอกัปตันคูปแล้วก็บอกว่า โอเค งั้นไปก่อนละ ทีนี้กัปตันคูปก็คล้ายๆเหมือนมารับอุปถัมภ์ตัว Phippy ตัวนี้นะคะ เขาก็บอกว่า อ่ะ ฉันชื่อกัปตันคูปยินดีที่ได้รู้จัก น่ารัก ก็เลยแนะนำให้ให้รู้จักกับ Kubernetes อ่า ตัวนี้ก็เป็นชื่อชื่อคล้ายๆว่าชื่อภาษากรีกหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ชื่อเต็ม ไม่ใช่
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันชื่อเออชื่อเต็มแหละ Kubernetes ก็ตรงนี้เขาบอกว่ามาจากภาษาอังกฤษสำหรับเป็นคนกัปตันเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทีนี้เขาบอกว่าอ่ะก่อนอื่นก่อนจะมาขึ้นเรือไปด้วยกัน คนนี้เขาเป็นกัปตันนะคะ ก่อนอื่นจะมาขึ้นเรือตรงเนี้ยก็ต้องมี label ก่อน เขาก็เลยติดป้ายชื่อให้ที่น้อง Phippy อ่า my name is Phippy ต้องติด label ก่อน เพราะเขาบอกว่า Kubernetes เนี่ยค่ะ เวลาจะใช้งานเนี่ยจะต้องมี label เพราะว่า resource ทุกอย่างเขาก็จะมีชื่อใช่ไหมคะ ก็ติด name tag ให้ ติด label นั่นเอง ทีนี้ Phippy ก็บอกว่า Phippy มาอยู่ใต้ท้องเรือแล้ว อยู่ใต้ท้องเรืออยู่อย่างอยู่ในห้องห้องหนึ่งในเรือ ก็เขาบอกว่าห้องนี้ชื่อว่า pod pod ก็เหมือนแบบเป็น เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของ Kubernetes ค่ะ ใน pod หนึ่งอะค่ะ เขาบอกว่าจะมีจะมีหนึ่งคอนเทนเนอร์หรือมากกว่าหนึ่งคอนเทนเนอร์อยู่ใน pod เดียวกันก็ได้ แต่ว่าส่วนมากจะมีไม่เกินสอง ก็คือมองอยากให้มองว่าตอนนี้เราจะลบคำศัพท์ว่าคอนเทนเนอร์ออกไปแล้ว เพราะว่าเราจะใช้คำว่า pod ตัวนี้เป็นการสื่อความถึงคอนเทนเนอร์แทน เพราะบางครั้งเราอาจจะต้องมีสองคอนเทนเนอร์ที่ต้องทำงานด้วยกันจริงๆเนี่ยค่ะ มันก็จะห่อหุ้มอยู่ใน pod เดียวกันก็ได้ แต่โดยทั่วไปแล้วก็หนึ่งคอนเทนเนอร์หนึ่ง pod ค่ะ คอนเซปต์ประมาณนี้ ทีนี้เราก็โอเคเราเราจะพูดกันเป็นศัพท์ว่า pod แล้วใน Kubernetes ก็เหมือนมาเปลี่ยนคำเฉยๆ อ่ะทีนี้ใน pod เนี่ยค่ะ มันก็สามารถรันของมันได้ก็เหมือน single container ค่ะ ก็เหมือนเหมือนวันที่ Phippy ลอยอยู่ลอยน้ำอยู่คนเดียว ก็เป็นประมาณนั้น คือตอนนี้เรามี pod อยู่หนึ่ง pod แล้ว แล้วทีนี้เขาก็มาคิดถึงคอนเซปต์ถึงเรื่องการโคลน ถ้าเกิดสมมุติว่า Phippy อยากมีงอกออกมาหลายๆคอนเทนเนอร์หรืองอกออกมาหลายๆ pod เนี่ยแหละค่ะทำยังไงถึงเราจะโคลนตัวเองได้ใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็นคอนเซปต์ของใน Kubernetes ที่เรียกว่ามี replica เอ่อ replication controller ค่ะ replication controller เนี่ยจะเป็นตัว control ว่าเราจะต้องมีกี่ pod เราเราจะเขียนไว้เลยนะคะว่าในในแอปพลิเคชันของเราค่ะ เราจำเป็นต้องมีกี่ pod ที่เรารันได้ แต่ละ pod ก็เหมือนเป็น copy ซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะเป็น logic สำคัญสำหรับในการ scale up หรือ scale down แล้วก็ช่วยในการ deploy อีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเรามีแอปพลิเคชันอยู่สาม pod ใช่ไหมคะ เราก็จะ deploy แอปเวอร์ชันใหม่ เราก็จะ deploy แอปเออตัว pod หนึ่งก่อน พอ deploy pod หนึ่งเสร็จก็ไป pod สอง แล้วก็ไป pod สาม เท่านี้ก็จะ deploy ได้ deploy ได้แหละเขาเรียกว่าเหมือน rolling deploy ค่ะ ค่อยๆ deploy ไปทีละอัน ตัว application controller นะคะ เขาก็จะจัดการหลักๆก็คือ number of pod อ่ะทีนี้น้อง Phippy ก็งอกออกมาเต็มเลย ก็มี pod และ scale scale ก็เหมือนกับอ่ะเรามีอยู่สี่ตัว แต่เขาก็บอกว่า แต่พอพอมีเพื่อนมาหาสมมุติไอ้ตัวช้างสิงโตเต่าเนี่ยค่ะ เป็นเพื่อนๆจากห้องอื่น มีเพื่อนก็เปรียบเสมือน เหมือนกับ pod อื่นจะมาคุยด้วยเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าต้องมาคุยกับใคร มี Phippy หน้าตาเหมือนกันไปหมดสี่ตัว ใช่ไหมคะเขาก็ต้องบอกว่าโอเค ทีนี้มันต้องมีสิ่งหนึ่งแหละ ที่จะช่วยในการ discover discover คือเหมือนกับเราต้องรู้ว่าเราคุยกับใครใช่ไหมคะ สิ่งนั้นเรียกว่า service ค่ะ service ก็คือเป็นเป็นเหมือนหน้าหน้าประตู เหมือนคล้ายๆว่าเรามีมองง่ายๆเหมือน load balancing ก็ได้ มองว่ามีตัวหนึ่งที่อยู่หน้าประตู ที่ช่วยในการคุยว่าโอเค เราจะต้อง load balance ชี้ไปที่ pod นี้ อีก request หนึ่งก็ชี้ไปที่ pod หนึ่งเพื่อช่วยในการ load balancing ค่ะ แล้วเราก็จะรู้ได้ว่าเราจะต้องคุยกับ pod ไหน ตรงนี้เราก็จะมี address นะคะ address คุยกันภายใน ทีนี้เราก็จะหา pod ได้จากใน label selector ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น label เราต้องการหา pod ที่ชื่อ Phippy ใช่ไหมคะ ก็จะเจอเป็น pod ตัวเหล่านี้แหละค่ะ Phippy เอ่อตัว service นะคะ ก็จะช่วยทำให้เราคุยกับ pod ต่างๆ ได้ แล้วก็ทำ load balancing ได้ด้วย เรียกว่าเป็นตัวอะไรเหมือนกับทำให้เราคุยกับ service อื่น ๆ ได้อะเราไม่ได้ติดอยู่แค่ใน pod นี้แล้ว เราจะคุยกับ service อื่นได้แล้วอ่าทีนี้ Phippy ก็ใช้ชีวิตไปอย่างมีความสุข จนกระทั่งมีเพื่อนของ Phippy ตัวนี้ชื่อโกดี้หน้าตาจะละม้ายคล้ายตัวโกนะคะ ตัวโกตัวนี้ค่ะโกดี้เขาก็จะมอบของขวัญให้ Phippy แต่ Phippy ก็น้ำตาไหล อยากจะรับไว้แต่ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะคะ ก็ขอรับไว้ด้วยด้วยใจโกดี้ก็ถามว่าทำไมทำไมถึงเสียใจล่ะ ก็ Phippy ก็บอกว่า เออฉันก็อยากรับนะ แต่ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนดี อ่า ทีนี้โกดี้ก็บอกว่าโอเค เรา put ใส่ volume กันอ่าทีนี้เราเราเคยเรียน concept volume คล้ายๆเหมือน Docker volume เลยค่ะ ว่ามันจะเป็นแหล่งเชื่อเออเหมือนกับเป็นที่เก็บข้อมูลที่อยู่ข้างนอกนะคะ แล้วเราก็จะเชื่อมเข้ามากับใน Kubernetes ของเรา ก็เป็น concept ของ volume ตรงนี้เราก็จะเก็บใส่ cloud ก็ได้ เก็บใส่ cloud ก็ได้ หรือว่าจะเก็บใส่ cluster เก็บใส่เป็นเออเป็นไฟล์ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเก็บเป็นไฟล์ออกมา ทีนี้ pod ก็เมื่อเขาจะใช้เรียกว่าการ mount volume อะค่ะ ก็คือเมาส์ไปที่ path ใด path หนึ่ง ก็ทีนี้เราก็จะสามารถใช้งานได้เหมือน file system แหละ การเก็บ volume ของเราอ่ะตรงนี้เขาก็เป็นยกตัวอย่างนะคะว่ามีใช้ volume ตัวไหนได้บ้าง โอเค แล้วทีนี้ Phippy ก็บอกโอเค Phippy มีความสุขมากเลยใช้ชีวิตอยู่ในเรือ แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ย แต่เขาก็รู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัวเลย เพราะว่ามัน เขาก็สงสัยอยู่เราจะแยกเป็น environment ของตัวเองได้ยังไง กัปตันคูปก็บอกว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า namespace อยู่ namespace อะค่ะ ก็คือเหมือนมองไว้ว่าเป็น environment หนึ่งก็ได้ว่าเราครอบทั้งหมดเนี่ยค่ะ มีทั้ง pod ทั้ง replica set ทั้ง service และ volume ทั้งหมดนี้จะถูกครอบคลุมอยู่ในชื่อว่า namespace แปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีของเหมือนกันแต่อยู่คนละ namespace อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกัน เหมือนกับ Skype มี namespace A กับ namespace B อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราอ้างอิงถึงเราก็ต้องอ้างอิงให้ถูก namespace ด้วย อ่า ทีนี้ก็ ถึงเราเห็นอนาคตที่สดใสของ Kubernetes แล้วว่าทุกคนก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกันบนเรือ ก็ คล้ายๆว่าล่องเรือไปด้วยกัน แล้วก็มีความสุข happily ever after
<laughs>
ประมาณนี้ค่ะ น่ารักน่ารัก
มีเห็น Docker อยู่ไกลๆด้วย
เห็น Docker ก็มีความสุขอยู่ในท้องทะเล
<laughs>
<laughs> เรียกว่าเหมือน Kubernetes เหมือนสังคมมากกว่าละกัน มีความเป็นสังคมมากขึ้น
อ๋อ มีความ civilization มากกว่า Docker อะไรเงี้ยเหรอ
อ่าค่ะ ก็ทีนี้ก็มีเว็บไซต์นะคะ ชื่อ phippy dot io ก็สามารถไปดูได้นะคะ มันจะชื่อว่า Phippy and Friends ค่ะ คล้ายๆว่าในนี้มันก็จะมีตัวละครแบบต่างๆ จะชื่อคล้ายๆกับภาษา programming language หน่อย มี Go มี C อะไรค่ะ นอกเหนือจากเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องอื่นอีกนะคะ ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่อาจจะอาจจะ advance ขึ้นสำหรับ Kubernetes อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าจะไปสวนสัตว์ หรือว่าจะไป Prometheus อ่าตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกราฟแล้ว <laughs> แล้วก็มี เอ่อ Phippy in Space อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกนอกโลกไปแล้ว ประมาณนี้ค่ะ สนใจก็ลองไปดูได้นะคะ น่ารักมากเลย phippy dot io ค่ะ
เว็บไซต์อ่าใช่ Phippy dot io นะครับผมได้ลองไปดูกันได้นะครับก็เป็นการ์ตูนหนุกๆเนาะ
ขายของ อ่ะ กลับมาที่ไลฟ์ของเราต่อ